แต่วันนี้เราจะมาแจกบัตร True Money Wallet ให้กับคนดูทุกคนนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทวดลาเลหลนกันทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Art Satthawut ซึ่งในวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเราห่างหายกับการลงคลิปไปค่อนข้างนานนะ และในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วเลยนะ เราห่างหายกับท่านผู้ชมไปนานเนาะก่อนหน้านี้นะครับเราได้ไลฟ์สดแจกไปแล้วนะครับผมก็ห่างหายไปเนาะเราก็เลยมาไลฟ์สดแจกไปหน่อยนึงนะครับผมแต่ต้องบอกก่อนว่าปัจจัยสำคัญในคลิปนี้นะครับไม่ได้มารีวิวแอปพลิเคชันออนไลน์นะครับผมอะไรมากมายเนาะแต่วันนี้เราจะมาแจกบัตร True Money Wallet ให้กับคนดูทุกคนนะครับโอ้โห ประมาณนี้เลยนะ ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปแลกบัตรทรูกัน จะเป็นแอปพลิเคชันไหน จะเป็นแอปแบบไหน อะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยจ้า ไปดูเลยนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ เพราะว่าช่องเรามีกิจกรรมดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกันตลอด แล้วก็มีคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมรับชมกันทุกๆวันนะครับ ดังนั้น1ไลค์ของท่านผู้ชมนะครับ เป็นหนึ่งกำลังใจสำคัญที่ทำให้ผมสามารถทำคลิปลง YouTube ต่อไปได้ แล้วก็นำกิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้นะครับ ดังนั้นฝากกันช่วยกดไลค์ด้วยนะครับผมจะขอบคุณมากๆเลยนะ เอาแหละ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยจ้า ปิ๊ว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 โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชันนี่เลย Royal Casino นะครับผมซึ่งเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หาเงินได้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วเลยนะ ซึ่งใครที่ยังไม่รู้จักแอปพลิเคชันนี้นะครับขอพูดสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับนี่เป็นแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือนะ ที่หาดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store และ Play Store นะครับผมซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายเพราะถูกตรวจสอบและสามารถลง Store ไทยได้แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับผมจะมีตัวกลางการแลกเปลี่ยนที่เรียกว่าชิป1ล้านชิปนะครับจะเท่ากับ100 บาทและ 100,000 ชิปจะเท่ากับ10 บาทนั่นเองนะครับยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับเราสามารถนำชิปไปขายได้แล้วนะครับทีนี้เนี่ยเรายังนี่เลยไปที่ร้านแลกรางวัลตรงนี้ แล้วไปที่แลกเปลี่ยนนะครับก็จะมีบัตรทรูให้เราแลกซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาแลกบัตรทรูเพื่อแจกกับคนดูทุกๆคนเลยนะดังนั้นก่อนที่เราจะไปแลกกันนะครับผมใครที่อยากให้เราแลกแบบเยอะๆนะช่วยกันกดไลค์นะครับคลิปนี้ให้ครบ100ไลค์ด้วยนะจะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเราจะมาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้กันต่อไปนะขอแนะนำนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่หรือใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะฮะใครที่เป็นสายฟรีนะเล่นแอปพลิเคชันนี้ได้เหมือนกันนะครับเพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Royal Casino ขึ้นมาแล้วนี่เลยเข้าไปที่กิจกรรมนะครับผมใส่โค้ด PMC 4003025ท่านผู้ชมจะได้รับชิปฟรีๆไปเลย100,000 ชิปนะครับหรือเท่ากับ10 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็แนะนำนะใครที่เป็นสายฟรีจริงๆนะครับยังไม่ต้องเติมนะแนะนำพูดเลยนะว่าเราไม่แนะนำให้เติมนะครับยังไม่ต้องเติมก่อนให้ลองเล่นนะครับลองศึกษาเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นจากช่องผมเองหรือช่องไหนก็ได้นะครับผมลองเอา100,000 ชิปไปลองปั้นดูก่อนนะถ้าปั้นได้ก็ลองเล่นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าปั้นไม่ได้ก็ควรหยุดหรือพอหรือใครอยากจะเล่นต่อก็แนะนำว่าสมัคร ID ใหม่แล้วใส่โค้ดแบบนี้นั่นเองนะครับเอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแลกบัตรทรูกันเลยดีกว่านะครับไปที่ร้านแลกรางวัลแล้วก็ที่แลกเปลี่ยนเลยนะทีนี้นะครับผมตอนนี้นะครับบัตรทรูจะเหลืออยู่ประมาณแค่ บัตรทรู90 บาทนะครับ บัตรทรู150 บาท แล้วก็บัตรทรู300 บาท แล้วก็บัตรทรู500 บาทนั่นเองนะครับผมทีนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแลกบัตรทรูนะครับ90 บาท150 บาท เดี๋ยวลองดูก่อนว่าชิปเราพอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด 12M นะครับเหลือประมาณ 1,200 บาทนั่นเอง อันนี้มาจากการที่เราได้เล่นในไลฟ์สดนะครับผมซึ่งเราปั้นกันสดๆจากประมาณ 1 ทุน 1M นะ เราปั้นขึ้นมาเป็น 12M นะ โอเค ทีนี้บัตรทรู50 บาทเราไม่มีแล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมมันหายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแลกเป็น 90 บาท 919 92 18 93 27 94 36 นะครับ 94 36 โอเค 360 บาทนะครับ เราจะแลกบัตรทรูไปทั้งหมด 4 ใบนะครับ 4 ใบเลยสำหรับ90 บาทนะ โอเค แลกเลยนะครับ แล้วกดได้รับนะครับ กดได้รับอ่ะแลกไปได้1ใบ แลกไปอีก1ใบนะครับผม แล้วก็แลกไปอีก1ใบนะครับ อุ้ยเกินจำกัดการแลกต่อวัน โอ้โหท่านผู้ชมครับ ผมแลกไปเมื่อกี้2ใบแล้วนะ แต่ว่าทีนี้ผมลืมดูนะ ไม่เคยคิดว่ามันจะมีคำว่าจำกัดการแลกนะ คือตั้งแต่เล่นมาเพิ่งรู้นะว่ามันมีการจำกัดการแลกต่อวันด้วยนะครับ โอเค เราแลก90 บาทไป2ใบแล้วนะ เดี๋ยวเราจะลองแลก150ไม่รู้จะได้หรือเปล่าได้ไหมเอาได้นะครับผม อ๋อ มันน่าจะจำกัดนะครับ แบบว่า 90 บาทเนี่ยแลกได้ 2 ครั้งต่อ 1 วันนะ 150 บาทแลกได้ 2 ครั้งต่อ 1 วันอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเราแลก 90 บาท 2 ใบแล้วก็ 150 บาทนะครับผมจำนวน 1 ใบนั่นเองนะครับผม โอเค เรากดได้รับเลย ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะแจกออกเป็น 2 แบบนะครับ คือ 1 เราจะแจกเป็น 90 บาทนะครับ เป็นบัตรทรูเนี่ย2ใบส่วนอีก 150 บาท ผมจะทำเป็นอั่งเปาแจกแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ให้คนอื่นๆได้เยอะๆเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นการแจกกันเลย โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการมารีวิวแอปพลิเคชันก็ไม่เชิงรีวิวเพราะคลิปวิดีโอนี้เราตั้งใจมาแจกกันจริงๆนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาแจกกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปแจกนะครับผมอย่างน้อยช่วยกันคนละ1ไลค์นะครับกราบเลยนะฝากกันกดไลค์ด้วยนะครับคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนั่นเองนะครับผมหายไปนานมากเลยนะ ผมนี่ไม่ได้ลงคลิปมาสักพักเลย คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะ ดังนั้นวันนี้นะครับอย่างน้อยก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยกดไลค์และมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะจ๊ะเอาแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะแจกทั้งอั่งเปาแล้วก็บัตรทรูเนาะซึ่งเดี๋ยวบัตรทรูเนี่ยเราจะแจกกันเลยนะครับแล้วก็จะขึ้นรหัสให้ดูเลยก็คือเนี่ยจะโชว์หน้าแอปนะครับแล้วก็จะขึ้นรหัสให้ดูเลยนะครับส่วนอั่งเปาเนี่ยจะแจกหลังบัตรทรู2ใบนี้เสร็จนะครับผมโอเคไหมอั่งเปาจะแจกจำนวน150 บาทนะครับผมตามจำนวนบัตรทรู150ที่เราแลกไปเลยประมาณนี้นะขอพูดถึงอั่งเปานิดนึงก่อนนะครับซึ่งการแจกอั่งเปาหรือบัตรทรูพวกนี้นะครับเราจะทำคลิปเปิดตัวลงไปนะครับดังนั้นมันจะเป็นเหมือนกับไลฟ์สดเปิดตัวดังนั้นนะครับผมใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังนะครับผมไม่ต้องเสียใจไปนะครับให้ท่านผู้ชมนะกดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้เนาะโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแจกบัตรทรู2ใบแรกกันก่อนเลยนะครับโอเคตอนนี้เราเข้ามาสู่หน้าแอปอีกรอบหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวเราไปดูนี่เลยที่กล่องจดหมายนะครับตอนนี้นะครับมีทั้งหมด3ใบนะเห็นไหมจะมี90 บาท1ใบ90 บาทอีก1ใบแล้วก็150 บาทอีก1ใบนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการกดเปิดเลยแล้วผมจะไม่ปิดเลขนะอันนี้บอกก่อนนะว่าจะไม่ปิดเลขนะเอาหรือว่าปิดเลขดีเอางี้ใบแรกผมไม่ปิดเลขใบที่2เนี่ยปิดเลขแล้วกันนะครับผมประมาณนี้เอาแล้วนะครับเราจะกดแสดงรหัสบัตรแล้วนะเตรียมดูที่หน้าจอดี1 2 3ปุ๊บ เอาแล้วนะครับรหัสพินนะ917 167 926 163 84นะครับผมโอเคไปกันเร็วๆเลยไปจดหมายที่2เลยนะครับผมรหัสบัตรอันที่2ไปเลยครับปิดเลขท้ายนะ501 593 71 79 63 8ตืดนะครับผมลองดูเอาแล้วกันนะครับผมใครได้บอกด้วยนะโอเคไหมเอาแล้วนะครับผมมาต่อกันที่รางวัลที่2เลยนะครับนั่นก็คือแจกอะไรเอ่ยแจกอั่งเปานั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวพร้อมๆกันเลยนะอย่างที่บอกไปก่อนที่จะไปแจกกดไลค์ด้วยนะฮะโอเคไหมแต่บอกก่อนนะครับว่าผมอาจจะไม่ได้แบบว่าอัดหน้าจอตอนแบบว่าสร้างส่องอั่งเปานะเพราะว่าเครื่องที่ใช้อัดหน้าจอปกติเนี่ยอยู่นู่นนะครับกำลังใช้ถ่ายอยู่นะโอเคไหมดังนั้นนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยใครบอกเฮ้ยพี่สร้างอั่งเปาจริงหรือเปล่าลองเช็คที่อั่งเปาได้นะครับว่าสร้างเวลาไหนอะไรยังไงแล้วคนที่รับเนี่ยรับตรงเวลาหรือเปล่าเนาะโอเคครับพร้อมแล้วยังเดี๋ยวเราจะนับ5 4 3 2 1อั่งเปาลงไปแล้วนะจ๊ะปิ้ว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 โอเคครับผมใครได้ก็บอกกันด้วยนะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยและก็คงจะสร้างความสนุกให้กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยเนาะส่วนใครนะครับที่ได้รางวัลไปก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you ทุกในคลิปจุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ